วันนี้เราจะมาถ่ายชุดสวยของนาเดียนะคะ ขับรถมาถึงสถานที่ พระราชวังเก่า Eremitage นางแบบตัวน้อยของเราก็หลับปุ๋ยเลยนะคะ ตอนนี้กำลังรอนางแบบตื่นนะคะ วันนี้จะถ่ายชุดสวยของนาเดียสองชุด สองชุดนี้นะคะ ชุดนี้ น่ารักไหมคะ วันนี้ทำทรงผมทรงโบ ใส่มงกุฎด้วย มงกุฎจากป้านุช ให้เป็นของขวัญนะคะ หลับปุ๋ยเลย ปล่อยนางแบบหลับนะคะ หลับให้เต็มอิ่ม เดี๋ยวจะ ไปเดินเล่นด้วย ถ่ายรูปด้วย จะได้อารมณ์ดีๆ หืม ผ่านไปเกือบยี่สิบนาทีแล้วนะคะ มีการกลับด้านนิดหน่อย นางแบบ ตื่นแล้ว มีเจ้าแมงวันมาตอมนะ หลับต่อไหมหลับต่อเลยลูก นอนต่อเลย นอนต่อหลับตา หลับตาต่อนะคะ ไม่มีท่าทีจะตื่น ไม่มีท่าทีว่าจะตื่นเลย หลับต่อ โอเคหลับต่อ หาปิดปากเอาปิดปากแล้ว ง่วงมากเลย แบบตัวน้อยของเราตื่นแล้วนะคะ ใส่ชุดสวยแล้ว สวยไหมสวัสดีค่ะสวยๆกันแล้ว ตื่นแล้วนะจ๊ะ ยิ้มก่อนยิ้มหวานก่อนแล้ว ยิ้มหวาน จ้าสวัสดีจ้าสวยๆก่อนไปไปได้นะคะ ไปไหม ไปไหมคะค่ะ โอเค เดี๋ยวถ่ายให้ไป ให้ที่ไทยแลนด์ดูนะคะ ว่ามันสวยงามขนาดไหน สวยไหม
ให้พินดู
จ้า ให้เพลงดูด้วย เดี๋ยวเราไป
แม่ไทยวันพิง
ค่ะแม่ถ่ายWeingPingด้วย เดี๋ยวเราไปดูที่คอมพิวเตอร์นะคะ
จ้า
อืม
ที่มันมีที่ทำที่ที่
ตรงนี้เขาเรียกว่า Eremitage นะคะ เป็นพระราชวัง พระราชวังโบราณ
ที่ไป ไปจับป๊าป๊าหน่อย
ค่ะเป็นพระราชวังฤดูร้อนนะคะ ของกษัตริย์ผู้ครอง เมืองไปรอยต์เยอรมันนะคะ ดูป้าคนนั้นมาบังกล้องแม่ <laughs> ป้าคนนั้นมาบังกล้องแม่ เห็นไหม มีเบบี้อยู่สองคน เห็นไหม วันนี้อากาศดีมากเลย น้องWeingPingก็มาเดินเล่นใช่ไหมคะ
อ่า
แล้วก็กินไอซ์ด้วย ไอซ์อร่อยไหมคะ
เธอ
อืม ตรงนี้มันก็จะเป็นสวนนะคะ สวนสาธารณะ ก็จะมีน้ำพุด้วย น้ำพุนี้ก็จะ
ชัวชัว
ก็จะซั่วซั่ว <laughs> ก็จะเปิดเป็นเวลานะคะ ไม่ ไม่ได้เปิดตลอด เมื่อกี้บ่ายสามโมง ก็เปิดหนึ่งครั้งแล้วนะคะ เมื่อกี้น้องWeingPingเห็นน้ำพุไหม
ตา
มันดังยังไง
กันชั่วชั่วชั่ว
ดังซั่วซั่วซั่ว มา มาเที่ยวบ้านน้องWeingPingกันเยอะๆนะ บอกสิ
ให้เจ้าตอนวันพิงนั้นเที่ยวเที่ยวนะ
WeingPingต้อนยินดีต้อนรับค่ะ น้องWeingPing พูดก่อนลูก
น้ำแรงพิง
ยินดีต้อนรับค่ะ
ดินทนและเท้า
รักนะ รักนะ
และดา
จุ๊บจุ๊บ จุ๊บ ไหนน้องWeingPingอยู่ไหน เดี๋ยวแม่ถ่ายให้
น้ำเสือจะมานา
ค่ะ เดี๋ยวมันก็มาแล้ว น้อง WeingPing กินอะไรคะ ไอศครีมใช่ไหม อร่อยไหม
น้ำจะมา
Once upon a time,
ค่ะ อร่อยไหมคะ ไม่กินเลอะเสื้อสวยนะคะ
archangel in the sky
โอเคไหม ไม่อืม
made a cover every night. Once upon a time, the angel loved me so.
บายบายลูกบาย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 วิ่งกันวิ่งกัน
It's a miracle in the snow my heart won't be cold. My dear, you are my angel. Tell me what you know. Something should be told. My dear, you are my angel. Tell me where you go. I will praise behind your flow. Once upon a time, archangel in the sky made a cover every night. Once upon a time, the angel loved me so. It's a miracle in the snow my heart won't be cold. My dear, you are my angel. Tell me what you know. Something should be told. My dear, you are my angel.
ตอนนี้กลับมา ถึงบ้านแล้วนะคะ
Tell me where you go.
น้องเวียงพิงก็ สลบ
I will praise behind your flow.
อีกตามเคย พิงจ๋าถึงบ้านแล้วลูก พิง พิงพิง
Once upon a time, my angel gave me life.
ฮัลโหล ฮัลโหล